ในฐานะที่พี่ฟ้าเป็น ผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าวเชิญอวยพร เชิญตรงกลางนะฮะเชิญตรงกลางฮะ ในพ่อเจ้าบ่าวเชิญฮะ เชิญฮะ เชิญฮะพ่อเจ้าบ่าวไม่ต้องเกรงใจฮะ กูจะบ้า <laughs> พ่อเจ้าบ่าวว่าไงฮะ
พอจะเบา เฮ้ยก็ ขอให้สแน็คนะคะ สวยๆ แล้วก็รวยๆ ปังๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ ขอให้ไม่ว่าจะในทิศทางไหนที่สแน็คอยากจะเดินทางไปนะคะ ไม่ว่าจะสายเพลงหรือว่าสายการแสดงหรือว่าอะไรก็ตาม ขอให้น้องแบบว่าเจริญเจริญยิ่งขึ้น พี่ก็จะเป็น ตัวแทนของนทละกันนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นพี่ชาย แต่ว่าขอเป็นพี่สาวที่จะดูแลสแน็คต่อไป ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม โอเค
โอ้โห
จะไม่ทิ้งน้องแน่นอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือพี่หาเพื่อนมาให้สแน็คเล่นเพิ่มแล้วกัน โอเค พี่อาจจะทำงานเยอะจนไม่มีเวลาได้แบบว่าพาน้องไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรก็มีตัวแทนเพื่อนอีกหนึ่งคน ที่น่าจะว่าง <laughs> นั่นแหละ
โอเค
ค่ะ
ฝ่ายพ่อเจ้าบ่าวเรียบร้อยต้องมีแม่เจ้าสาวไหมฮะ ขอเชิญแม่ฮะ ใครในนี้ถ้าเป็นแม่ต้องดูได้ง่ายมากเลยคนผู้หญิงคนแก่ต้องใส่แว่นตา มาดิ
แหมบอสไม่ใส่มาไงวันนี้โอ้
อ้าวอวยพรดีๆเป็นเรื่องเป็นราวนะเร็วๆก็ชมการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกตอนนี้คนดูอยู่14คนเร็วๆ
<laughs> บีฟสกิป ในฐานะที่เป็น พี่นะคะ1 ปีเนาะก็ขอให้สแน็คเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาหนูไม่ได้ตัวคนเดียวหนูยังมีแฟนคลับมีบอสมีองค์กรแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ข้างๆหนูเสมออย่าคิดว่าหนูจะโดดเดี่ยวหรือว่าตัวคนเดียวนะอาจจะไม่ค่อยได้เที่ยวมากเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ก็ยังอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะชวนไปกินข้าวอะไรได้เสมอยกเว้นชวนไปวัดเพราะไม่ตื่นเนาะ แต่ก็ถ้าต้องการเมื่อไหร่ก็แค่ทักมาก็จะไปหาได้
โอเค ถ่ายแล้วถ่ายรูปครอบครัว ถ่ายรูปครอบครัว